อืม งามมาก
กำลังเก็บอยู่ครับ
ๆค่ะ งามมาก ๆ เลยค่ะ ค่ะ แล้วเครื่องประดับคือจะต้องไปหล่อแยกใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
เรามา
ขอ
เอานี้เอาออกโครงก่อนแล้ว อันนั้นค่อย
เอาโครงก่อน
ใช่
ปั้นสด
ค่ะ โอ๊ย งามมากเลยค่ะ
อันนี้มันติดเหล็กนะครับ
ค่ะ งามมาก ๆ ค่ะอาจารย์
ค่อยขุดลงไปนิดนึง
ค่ะ
กำลังเก็บให้กล้ามเนื้อมันไหลไหลมันใหญ่ขึ้นนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็แพ็กให้ให้เพิ่มแพ็กกว่านี้อีกหน่อยนะคะ
ลำตัวให้หนาขึ้นกว่านี้
ไม่ใช่แพ็ก
อ๋อตัวแพ็กซิกแพ็กใช่
ตัวแพ็กซิกแพค
ครับ
ไหมคะ อืม
ขององค์อินนี่เวลาที่เราให้สีแล้วน่าจะเหมือนในรูปเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้กล้องไม่จับโฟ
เพราะว่าขององค์อินนี่แปลก
ต้องได้เมคสีนะครับ
ค่ะต้องอยู่ที่สีให้สีใช่ไหมคะ เพราะขององค์อินเนี่ยถ่ายรูปกับมองในวิดีโอเป็นยังไงก็ไม่เหมือน
ครับผม
ไม่เหมือนกับตอนไปเห็นจริงอะค่ะ หมายถึงว่า
ใช่ตอนไปเห็นจริงเหมือน
อืม
ตอนไปเห็นจริงก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ่ายรูปออกกล้องจะไม่เหมือน
ถ่ายรูปออกกล้องจะไม่เหมือน
มันเหมือนครับมันต้องได้เมคสีนะมันถึงจะเหมือน
ต้องได้เมคสีใช่ไหมคะแต่ว่าพอไปเห็นตัวจริง
อืม พอไปเห็นตัวจริงใช่
ก็เหมือนอ่าต้องได้เมคสี
เหมือนกันเลยอันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
คือเราไม่ได้เมค มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนรูปเหมือนนะเนาะถ้ารูป
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนแล้วก็เมคส่วนลึกส่วนอะไรมันได้อะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี้ถ้าเมคไปมันก็ไม่เหมือนอย่างนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้สีก่อนจะยิ่งชัดกว่านี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับ
แต่แพ็คแพ็คซิกแพคกับลำตัวให้แบบว่าให้ดูเป็นนักรบหน่อยนะคะขอซิกแพคมากกว่านี้อีกหน่อย
ได้ครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก ๆค่ะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะ งามมากแต่เสด็จพ่อองค์เพชรงามมากค่ะแต่เสด็จพ่อองค์เพชรบอกว่า
งามมากเลยค่ะ
กำลัง
องค์อินมีคุณสมบัติว่า
เก็บ รายละเอียด
ท่านท่านจะหน้าไม่เหมือนกับมอง <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกัน
หมายถึงว่าใน ในรูป คนจะต้องมีบุญที่จะได้มาเห็นท่านพระองค์จริง ถึงจะได้เห็น
ว่าเหมือน
ความว่าเหมือน ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้าใจเลยอะ เพราะว่าขนาดเราไปอยู่หน้างาน
โอเค
ตาเปล่ากับมองผ่านกล้องก็ยังไม่เหมือนกันเลย อืม ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดแหละครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ งั้นก็
แต่ตาเปล่าเหมือนค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็พยายามจำว่าที่เราไปดูเหมือน
ตาเปล่า ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มาก
ครับ
ๆ ค่ะ งั้นก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้
ครับผมครับ
เอ่อ อิ มีความ อาจารย์ก็จะอยู่ทำให้เรื่อย ๆ ใช่ไหมคะตอนนี้
ก็อีกวันสองวันก็น่าจะทำพิมพ์ได้แล้วครับ
อ๋อ วันสองวันนะคะ
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวพวกเราโทรไปอีกวันสองวันนะคะ
ผม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากนะคะ
ๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ